ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับแถวตลาดสดเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีว่าที่นั่นเนี่ยนะฮะมีพระนะฮะประมาณสัก10กว่ารูปในตอนเช้ามืดของวันนี้ท่านผู้ชมชมคลิปนะฮะ นี่ฮะ พระเนี่ยนะครับมายืนถือบาตรรอประชาชนมาทำบุญใส่บาตรโดยไม่เดินไปบิณฑบาตที่อื่นเลย
อืม
นะครับ ซึ่งชาวบ้านก็สังเกตสังกาดูแล้วก็มาแจ้งให้กับสื่อได้รับทราบก็ไปสังเกตดูนะฮะว่า ทีมพระสงฆ์เนี่ยชุดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ทีม
อืม
ทีมละ 4-5 รูปยืนบิณฑบาตอยู่ที่2มุมตึก ทั้ง2จุดจะมีแผงจำหน่ายถุงอาหารข้าวสวยดอกไม้ครบชุดมีหญิงชายยืนประจำอยู่ทั้ง2แผง แล้วหญิงชายที่ขายแผงอาหารนั้นก็จะตะโกนบอกชาวบ้านให้มาทำบุญให้มาทำบุญนะฮะพระสงฆ์ก็หลังจากมีประชาชนมาใส่บาตรก็จะสวดมนต์ให้พรตามปกติสักระยะก็จะเดินสลับกันไปมาถุงอาหารก็หลังจากชาวบ้านใส่ไปในบาตรเสร็จแล้วก็จะนำไปวางไว้ที่แผงอาหารเหมือนเดิม
อ้าว
ไปเวียน
อ๋อ
เหรอ
นะฮะ
ไม่ได้หิ้ว
แล้วก็ยังมีพระสงฆ์อีกจำนวนหนึ่งก็บอกแอบนั่งรออยู่ในรถเก๋ง
ครับ
ที่จอดอยู่ข้างตึกด้วยนะครับแล้วก็มีรถตู้อีกคันหนึ่งด้วยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยจะหมุนเวียนกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วผู้สื่อข่าวก็สังเกตว่า ถ้ามีพระสงฆ์หรือว่าสามเณรจากที่อื่นซึ่งไม่ได้อยู่ในทีมของไอ้ชุดนี้
เออ
จะมาบิณฑบาตเนี่ย ก็จะมีพระสงฆ์นะฮะจากชุดนี้ที่อายุมากหน่อยก็จะเดินไปกระซิบที่ข้างหูของพระที่มาจากที่อื่น
ครับ
แล้วพอกระซิบข้างหูเสร็จพระที่มายืนอยู่ด้วยก็จะ ไปฉาบหลบไป
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าพื้นที่นี้เนี่ยก็จะถูกกลุ่มพระกลุ่มนี้ยึดเลยเห็นไหมฮะ
อืม
อืม
ยืนรอป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมานะฮะ
ครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดบอกว่า เคยมีแบบนี้มานานแล้วพระ
อ๋อ
เออ
ชุดเนี้ย
โอ้โห
และตำรวจเคยไล่จับมาทีหนึ่งแล้วแล้วมันก็หายไป
อืม
มีมานานแล้วเป็นปีด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็กลับมาใหม่ นี่
โอ้
ตลาดสดเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะฮะ
ครับ
นี่ภาพจะๆเลย
ประชาชนที่เขาบอกว่าประชาชนที่อยู่ในถิ่นนั้นน่ะเขารู้เขาไม่มาทำบุญใส่บาตรให้กับพระชุดนี้
อืม
อืม
ส่วนที่ทำบุญเนี่ยก็คงจะไม่รู้
อ๋อ
อ๋อฮะ นี่ต้อง ถ้าชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันไล่ก็น่าจะดีนะ
ใช่
อืม
ไล่เลยโหไล่เลยไปที่อื่น
ต้องไปแจ้งตำรวจ ให้ตำรวจมาตรวจสอบ
อืม
แล้วดีแล้วฮะอย่าไปใส่บาตรให้กับคนพวกนี้ เราจะเรียกพระเราก็กระดากปาก
อืม
เราก็ยังไม่รู้พระจริงพระปลอมนะ
ใช่
ใช่
เราก็ยังไม่รู้นะ
อืม
อาจจะเป็นพระจริงแต่ว่าทำตัวไม่เหมาะสมก็ได้
อืม
ใช่
แล้วก็เวียนขายซ้ำไปซ้ำมาแม่ค้าก็ได้ประโยชน์ด้วย